ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำ quest คำขอนะครับ ของ ป่าผนึกแก้วนะครับ คือก็เหลือแค่2อันสุดท้ายนะครับ เอานี่ก่อนแล้วกันอันแรกแล้วกันครับ อาวุธพิเศษครับ กดรับ quest นะครับ อาวุธพิเศษนะครับ กดว่าไปดีกว่าครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ Quest นี้ก็ถ้าเรางงๆมันก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับ สมมุติถ้ามันไปสุดแล้วบางทีเราหามอนไม่เจอใช่ไหมครับ ผมก็หาเหมือนกันอะตอนแรกผมก็หาตรงไอ้ map ไอ้พวกเนี้ย ตรงแถวๆเนี้ยมันไม่เจอครับ มันไม่ใช่ครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมผมมีสัตว์แบบนี้ขี่ใช่ไหมครับ ผมไม่ได้เติมนะครับ สายฟรีครับ ขายของครับผม นี่ตอนนี้มีอีก200ได้มาอีก200ขายพวกนี้นะครับ เนี่ยที่ผมขายอยู่เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาโก้ไอ ตลาดเนี่ย ของพวกเนี้ยครับที่ผมขายกำลังขายอยู่เนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกครับ เราก็ขายแค่10อันละ10 10 10อะไรประมาณเนี้ยครับ มันออกดีออกไวมากครับ จนผมมีแบบไม่ต้องเติมครับ จ่ายฟรีเห็นพี่ต้นแวบๆ <laughs> เห็นพี่ต้นแวบๆครับผม คือมันจะมาสู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆจะบอกเฮ้ย อ้าว มันไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับ มันจะอยู่ คือม่อนอะ มันอยู่ตรงนี้เองครับ ผม ตอนแรกผมวิ่งผ่านนะตรงเนี้ย ผมโคตรวิ่งผ่านไปเลยนะฮะ ตรงเนี้ย อะไรนะ เหงาไหม พี่ไม่ออนดิ อ๋อ <laughs> ครับครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ตีตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมไปตีพวก จุดตามจุดมันไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ